เฮ้ยเป็นไง36 25
ชี้ได้เมท75เปิดเลย
เฮ้ยกูโดน
ไม่มีวับ
เร็วอ่ะ อ่ะรอสกิลโอ้ยเหี้ยสไตล์แต่หาง ไปลงตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวเพื่อน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปี
เออมาส่งเร็วดิรถ
ตาย
เจ๋งไอ้สัตว์เจ๋งไอ้เหี้ยเจออย่างงี้เจ๋งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันจะวิ่งใส่ใครวะ กูไม่ยอมให้กลับไอ้สัตว์
ยิงโมฟันสไตล์ใส่แม่งเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตายว่ะ โอ้ยเหี้ยตายไอ้สัตว์
เรียบร้อยสารเกือบตายมึงแหวะไอ้เหี้ย
ระวังระวัง
อุ้ยเหี้ยแมม
เข้าไอ้สัตว์
ทนายนู่นทนายนู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เกตแล้วตามมาดิ
ตามแล้ว
ตายมันทรมานไอ้สัตว์
กูอันติด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้ยิงมึงไม่ได้แต่เพื่อน มาเอ้าไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยโดนช็อตตายเพื่อนกู แม่งยิงมึงไม่ได้จริงแต่โดนช็อตตาย อุ้ยรอดไอ้สัตว์
โอ้โหไวแบ็กกี่ตัวน่ะไอ้สัตว์
ไอ้สัส
ถอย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  พิมพ์ถอยเลยถอยเลยทิ้งเลย
กลับบ้านเดี๋ยวสัตว์รอเหี้ยแล้ว
บ้านนะบ้าน
ของเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยก็ไม่เจอสัตว์
ไอ้สัตว์ ไอ้เจ๊ชื่อเพื่อนกูไม่ปวดที่หาย ตัวอีเบตอะไรเหี้ยตายจะ เอาแบท แบทว่าไงไปไม่ได้นะแบท
โอ้โหเหี้ย
อีกรอบหนึ่งไอ้สัตว์ตาย
โอ้ยโดนไอ้เป้เผาตาย
ไม่ได้
ว้าอดเด็ก
ลุกมือที่ต้น
ตายซะไอ้สัตว์จะเอากูเหรอ
ไอ้เหี้ยตาย
ฮืออยาก มันกำลังจะเข้าไข่ไว้ไอ้เหี้ย
ยิงยิงยิงเหี้ยยิงเข้าไป
บึ้มไอ้สัตว์
ตามไป
ไม่ทัน
แซ่
ไปอยู่กู อเมริกาบอกกูเขาป้อมแตกแล้ว ล็อกสาม ล็อกอีก เจ็บไม่ยังเจ็บเว้ยยังเจ็บอันนี้เว้ยยังเจ็บ เฮ้ยเหี้ยตายได้เหี้ย
โอ้โหดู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 
สไนเหรอไอ้สัตว์หรือสไนเหรอ
ตายได้เหี้ยตายได้เหี้ย
เหี้ยเสร็จแล้ว
บอกให้บอกเอ้ยมีกระโดดนะ
ตายซะไอ้สัตว์
โอ้โดนกระดี่ซัด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกนายโยกันชิบหายเลยเหี้ย
ไอ้ ไอ้เหี้ยโยกเล่นดี
อินวกเล่นดีดีจัดอะไอ้เหี้ยเป้ล็อกล็อกล็อกโหอินวกสัตว์ไตเหี้ยอย่างเยอะ
สัตว์
เฮ้ยเจ้าสวยเยอะ
damage เวทล้วนๆที่มันโดนเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วมันโดนสกาดี้โดนเวทยังเจ็บ
ไอ้เหี้ยอีแบดอุ้ยกะไอ้กูรอดแล้วเหี้ยเกเขียวไปแล้วเปี้ยล่วงเลยจ้ะ